ทิปพันกดแตะปลุกคันกดแสรเอฟฟิลิชเชนเผยแร่ แฟาซ์นเขียนสรุปฟอร์มูลีย์ร์นกำหนดคอริกเกียร์นตรวจ überarbeiten ปรับปรุงใหม่ verbessern ทำให้ดีขึ้น bearbeiten แก้ไข เรด i เกเร้แก้ไขออกการเซียร้น e จัดระเบียบ่านนั้น วางแผนถูกถูเอียรันโครงสร้างอารังเกียร์รันจัด ออดนั้นจัดแฟวันเันบริหารจัดการฝืร้นนำ ไหลทั้นนำมนาจันจัดการคอดีเนียรั้นประสานงาน คอนทรโลเลียเรตรวจสอบอื่อแบร์วัคนเฝ้าสังเกตเรกูเลียรนควบคุม บ,บังคับนำไปต่อยันขับนำไปขับไปได้หลายคำนะคะอุบั n ิ h m e n มัน รับช่วงต่อแอลเลดิกันต้องทำออสฟิวร์นดำเนินการ ด้วยฝ ü ร r ้นดำเนินการหรือนำเข้ามานะคะอุ้มเสร็จส้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง r e a l i s i เซ e รทําทำให้เป็นจริง l ฟลเดนสมบูรณ์อัพชลี ß e นสมบูรณ์ Beenden. z fertigstellen Fertigstellen. to. fertig, ทำให้สำเร็จหรือพันนะคะหมะักข้นทำทูนทำ ฮันดนกระทำอาบไบทนทำงานจอบบินทำงาน อันสติล e n น้างบิ s เชฟที่ g กนทำงานยุ่งอยู่อันสติล l e นตั้งค่า เอนตลัสนไล่ออกฟ้อยยันยิงออกไปทรานียรันฝึก Üben, Fk von Ausbinden, Rien.